ผิดเรื่องอะไรอะ
รู้อยู่แก่ใจอะมึงอะ
เอ้ย
ว่าเบนซ์มันทำแล้ว
เยี่ยมมึงไปมึงไปดูมึงไปดูคลิปแล้วมึงจะรู้ว่ากูไม่ตั้งใจตรงไหน
เออไม่ตั้งใจตรงไหนวะ
เออ
มากามาวงนี้
ไอ้แม่ยัดหน้ากู
ตัวไว้วงเต็มไปหมดเลย
ยัดหน้ากูสามหมื่นสามหมื่นหรอกกูไม่ตั้งใจเล่นเนี่ยเกิน
มึงเห็นตัวเลขเหรอวะ
เห็นดิ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าดูใน วาย จี จี ไม่เห็นเลยตัวเลขอะ
โอ้โหสามหมื่นแปดสามหมื่นเก้าเงี้ยไอ้สัตว์ รอบหน้าจะไปร้อง จี เอ็ม ไม่เอาบัฟจีเฮีย ตอนตอนกูเล่นนินจากูไม่ร้องหรอกตอนกูเล่นฮันกูจะร้องเลย
โอ้อาชีพกระโปงไอ้เหี้ยปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยวก็แตกก็
เออ
ขอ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 บัฟนู่นหน่อย ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยมึงมีบัฟกันไหมเนี่ย กูไม่มีคุมบัฟไอ้เหี้ยลืมมาเข้ามา
เอ้า
มึงว่าอาชีพกูได้ไงวะไอ้สัตว์ร้อนเลย
ได้บัฟยังจ่า
ได้แล้วครับ
ไปจ่ายหมอก่อนไอ้เหี้ย
กูเลยอย่างเยอะเลย
คือเราเราจะกันปั้นเราก่อนหรือว่าเราจะตีปั้นเราก่อนวะ
วิ่งไปเลยไป
เลยไปเลยยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ยัดเลยนะโอเค
ยัดเลยไม่มีตีปงตีปั้นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไปผ่านได้ผ่าน ว่ามีคนหน้าประตูแน่เลยเนี่ย
ยัดเลยนะพี่ไม่ต้องเลีย
กูว่าแล้ว
อุ้ยอีสัตว์ล็อกกูว่าแล้วกูโดนล็อกกูเรื่องไงกูโดนล็อกอีกกระเช้าอีกกระเช้าเรียบร้อยกู กูผู้เลือกทุกเลือกนี่หว่า
เฮ้ยกูวาร์ปไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิดติดหลังแก้ด้วยเด้อใครอยู่จุ่มๆอ่ะ
ในบ้านค่ะ โอ้
โอ้โหหลังหัก
กูไม่สะท้อนเลย
หมัดสับ
ก็มีวับจีธรรมะก็มีวับจีอ่ะอย่าตื่นเต้นไป
โอ้ยยิงกันห้าหมื่นบ้าเปล่าฮะธนู ยิงกันไม่เกรงใจใครเลย
จีเปล่า
เฮ้ย ไม่เกรงใจใคร
โอ้กระเช้าเชี่ย
เออสะท้อนกู
เออ อ๋อ
กู
เฮียโดนลบว่าอยู่โดนอะไรโดนลบข้างไอ้เฮีย
เหี้ยสะท้อนกูไปไหนหมดนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเห็นภาพที่ห้าตัววิ่งเข้ามาลุมผมแม่งโคตรตกใจ
เยี่ยมสวยจัดสวยจัดโอ้ยเฮียตาย
ไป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 
ไปด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูแหลก ปั้นจะแตกแล้วไอ้เหี้ยเอาให้แตกดิ
แบบเดียวก็แตกแล้ว
หมายถึงปั้นเหรอ
เกียร์เกียร์สกิลลัก
ปั้นครับปั้น
เกียร์สกิลลัก
น้
เออไม่รู้จะจริงจังเลยดีไหม
ปั้นดิครับ
ช่วยอยู่ครับเพื่อนปอ
ปั้นดิครับ
ไอ้ซัด
ถึงเขาบอกเมื่อกี้
อันดิครับ
เสียงใครวะ
ทำไมเราต้องพูดถึงแมนด้วย
เอาเมนแดงหน่อยสิโถ่
ตกใจเลยนี่เข้าบ้านอีกแล้ว
ไม่ชินเหรอไม่ชิน
ไม่ชิน
มาคงมาคาบอะไรเหี้ย
ทำแดงแป๊บทำแดงแป๊บ
แต่ธนูฝั่งมันนี่มี
เฮ้ยเอานี้ทำดำทำดำทำดำ
ทำดำทำดำโอ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้ามันไม่ได้
มาดิครับมาดิมึงมาดิ
เบนโอ้โหเบน
มาดิครับ
เบนคูณไม่โดนเบน
ไอ้เหี้ยเกิดช้าอย่างว่า
ก็กูตี
โอ้ยิงกูสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นเลยเหี้ย
โอ้โหพิษอีเหี้ยเอ้ยไม่ได้เกิด
ท้องกูอยู่ไหนวะเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยไอไอไอล่วง
หมายถึงหมายถึงไอ้ไอ้ล่วงเหรอ
ใช่ใช่ไอไอไอล่วงไอล่วงไอไอล่วงพี่
ไอ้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 ลวง
กำลังจะฟัง
จังหวะไม่
ว่าอะไรร่วงอะไร
เอ้ย
ล่างทางไหนวะไปล่างทางไหนอ๋อนี่ข้างบน
ไอ้เหี้ยแหลกจังวะไอ้เหี้ยคอมกูเอาไอ้หมอไอ้หมอบูนี่ดิวิ่งทำมาทำไมนะปั้นจะแตกแล้วแป้งตีปั้นเร็ว
โอ้ยยัง
แตกอะไร
ธรรมดาด้วยวะฮัลโหล
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้โหดิบัฟบัฟบัฟพิโก้
ถมหน่อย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 บ้านเราเริ่มแน่นแล้ว
โอ้ยไม่ทัน
กูยืนอยู่วงแดงเนี่ยเฟิร์สบัตแม่ง
เอ้ยสวยว่ะผมเห็นนะพี่เบนถึงใครจะไม่เห็นนะ
เฮ้ย
โอเคโอเค
พระท่านย่อมรู้
โอ้ย
พระท่านย่อมรู้เหรอ
เมื่อกี้มันเท่ใช่ปะแบบ
เออ
ที่แคโคเลย
เออ
อุ้ย
ฮารินฮารินฮารินอุ้ยแล้ว
พี่แป้งตีพี่แป้งตีธรรมดาด้วยนะ
นะคะ
แปลงแปลงซื้อยาแก้อะไรดิ
อ้าว
สั่งสั่งสั่งผู้
โอ้ย
ปั้นเกิดแล้วเพื่อน
ครับผม
อุ้ยหัวติดหัวติดเออระเบิดอีกสัตว์
ในบ้านในบ้านฮารินในบ้าน
ๆแชมเปญนี่เออ
ทำไมเราเล่นมูแล้วนำเขาอะ
ด้วย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่มันเป็นแผนนะเนี่ยไม่ใช่
ไม่ได้มั่วเนี่ยไม่มั่วเนี่ยตั้งใจเล่นอยู่
เออเออลุงกูซาลุงกูซา
เสียเลยเฮียท็อปบอกเล่นมั่วแล้วนำเลยครับกูตั้งใจเล่นจะตาย
โมโหเลยว่ะ ผมนี่ง
มูเลยเฮียกูมูเลย
เฮียเขาจะตามทันแล้วว่าแล้ว
เฮีย
ปล่อยเขาแป๊บเดียว
อย่าไปทักดิ
กูลืมกูลืมกดไว้แม่มูหูเลยเฮียอื้อหือไอ้เงี้ย
เฮียโดนโดนหนูแป๊ะแตก
ทักปุ๊บตกใจเลย
เฮ้ยตอนตอนนี้ย่าย่าย่าบวกประดับมันมันอะไรเท่าไหร่อ่ะพี่
สามห้า
สามสิบ
ถาม
ไม่นะ
ใครขายวะ
โอ้โหห้าหมื่นหนึ่ง
กูลืมกดไว้กับยานคัมภีร์เฮียมูหูเลยสัตว์เอ้ยยาแม่งเพิ่งมากดตอนสิบนาทีสุดท้ายเฮียเอ้ย
แล้วไอ้สัตว์
มาคัมภีร์มา
ผมนี่โง่โหเลย
กูนี่โมโหเลยบัฟหายแล้วไอ้สัตว์
บัฟ
ตายอะไร
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มหัวอุ้ยอุ้ยสะท้อนสิครับแหมสะท้อน
เปิดบัตรยังไม่ตาย
มาถมมาถมมาถมเอาผมมันไม่ได้อะไรนะผมมันตัว
เย็นแม่นินนินจาสับประหลาดศาสตร์เลสัตว์
อะไรวะ
ตอนแรกแม่งกดยาแม่งทำท่าขาแข็งพอกดยาแล้วขาอ่อนนี่
เฮียนินจาบัฟตี
ฟักควีดฟักควีดโพเซดี้โพเซดี้โพเซดอน
โอเซดี
เฮ้ย
ต้นบอลนะครับต้นบอลนะครับ
ยังอยู่ครับพี่ปอยังอยู่ครับอยู่ข้าง
แม่นจัด
ครับพี่ชาย
มันแม่นเกินอ่ะมันแม่นเกินไปอ่ะ
โอเคเฮ้ยแต้มมันไล่เรามาแล้วเนี่ย
มึงดูเป็นลูกเลี้ยงเลย
ตีปั้นช่วยหน่อย
ไล่หายตั้งหลายพัน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือพี่ลุย
แต่มันคือแสนไกล
เฮียพวกมึงจะร้องเพลงกันเหรอ
โอ้โหคุยแบบนุ่มเลยครับ
ปั้นเราอ่ะ
วันนี้ไม่มีช็อตสวยๆ
โอ้ยเอ้ยทั้งพิษทั้งรถทั้งมึนงงเออ
บัตรทีไม่ช่วยอะไร
ปาเป็นเหน็บอะ
ผมขออันนี้ดีกว่า
เฮ้ยทันทีแม่งเลยมันสะท้อนเลย
เอาแดงก่อนจ้าแดงก่อนจ้า
จับปลาไผ่ระเบิดไผ่แม่งล้วง
อีแอะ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 
อยู่ไหนอะแออยู่ไหนแออยู่ไหน
ล่างล่างล่าง
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
ไม่ทับไม่ทับล่างล่าง
เอ้ยไม่ทับเจอแม่ทับว่ะ
โอ้โหแม่งไม่เดินไม่พ้นเลย
เอือ
เอือวะ ขอสักที
อุ้ย
ยังไม่ตายกันนะ
ระเบิดยังไม่ตายระเบิด
โอ้ยสักทีหนึ่งกูว่าแล้ว
จระเข้แม่งยืนทำไมวะ
มันน่าจะมันมันมันน่าจะมียากดแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เอ้ยได้สักทีหนึ่งขึ้น
ไปลุยพี่เบนซ์พี่เบนซ์ลุยลุยลุย
อารินในบ้าน
อ้าวลืมเปลี่ยนอาวุธ
ไอสัตว์ยืนเอาหน้ามาจูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ดิ
ไม่ทันพี่ผมล่วงก่อน
เฮียกลัวนินจาวะ
ไอ้เหี้ยพี่ซ้ำพี่ซ้อนพี่ซ้อนเงินอีกแล้ว
ทำไมต้องเป็นแบบดู
มึงดูแชมเป้ดิวิ่งมาไล่กูเฉย
อะไรวะ
อ้อมติดอะไรวะเนี่ย
อ๋อเหรอเออ
มันดูแบบแม่งเป็นบทบทเลยว่าแม่งพูดเป็นกรเลยอะ
ดูดูหนังเยอะท็อปตัวนี้
ไปเอากระเสอบมาไปเฮียหัวตั้งเราไม่เป็นว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
มันใส่ผิดท็อปท็อปแก้ปึ๊กอีเหี้ยมาอีกแล้วซ้ำผิดสอนจริงๆเลย
เฮียหมอแม่งไปยืนห่างเกินนี่เฮียตี
เออนั่นแหละกระโดดใส่ดิครับกระโดดใส่ครับกระโดดใส่ดิครับกระโดดกระโดดขึ้นมาสิอ่ะตาย
ก็เป็นไรวะ
นี่เป็นไรวะ
ดู
เป็นไร
ดูแคสเกมเยอะ
โดดขึ้นมาสิ
ท็อปแดกเฮียอะไรมา
อีเหี้ยไม่มาเลยจริง
ตัดรอยยิ้มที่อะไร
ไม่มา
เอาเยอะไปเลยท็อป
ท็อปแม่งแดกอะไรมามึงกินอะไรมา
ยังไม่ตายเอ้ยเอ้ยในบ้านอ่ะตายละ
โอ้ยเอ้ย
เอาสิกระโดดกระโดด
หาลิ้นนะ
เออสะท้อนสิครับแบบนี้นะครับดีมาก
ที่อะไรวะเมื่อกี้กูเห็นหมอบูเหรอ
ใช่ใช่
ตัวหนึ่ง
มีตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามึงตีไม่ตายโดนนะโดนแซว
โอ้โหระเบิดแตก
เอ๊ะเอ๊ะครับว่า
สมาชิกเข้าบ้านนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
กูต้องวิ่งเข้าบ้านสักครั้งว่ะ
ไปวิ่งเข้ามาเลย
อะไรวะตะลอนมึงเห็นอีกแล้ว
ไอ้ไอ้นั้นโพไซดอนโพไซดอนเข้าไปแล้ว
ฆ่ามันไอ้ลูเซียสลูเซียสสวย
เออสะท้อนดินั่น
คอสคอส
หัวสั่นหัวสั่น
บ้านแตก
อุ้ยโอ้โหพลังของ
เฮียสะอึกเลย
พลังของบัฟจี
กูสะอึกเลยสะอึกอึกอักเลยเมื่อกี้เฮียไม่พูดไม่ออก
ทำไม
ไอ้ที่ดำมีทันพูดแรงแต่กูตาย
โหท็อปสะท้อนเนี่ยสะท้อนล้านหมดเลยประเด็น
เออกระโดดขึ้นมาเลย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เขาดูหนังเยอะ
เอาสิเอาสิสะท้อนอีกทีนึงทุบ
ในบ้านแตกนะ
บ้านแตกแล้วบ้านแตก
ว่ามันก็แตก
บ้านบ้านมันก็ต้องกลับไปกันอ่ะบ้านมันก็ต้องกลับไปกัน
เออเราเราไม่ต้องเกิดหมอ
เกิดเกิดหน่อยเกิดหน่อยก็ดีเกิดหน่อยก็ดี
ตอนนี้มันอยู่บ้านไง
ที่ขนาดตังเนี่ยโดนธนูยิงสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นครับ
นั่งยืนอยู่นั่นไปแหละไม่มีอะไรให้มึงตีหรอก
เออเคลียร์แล้วมีสามตัวรวบไป
ตายหมดยังในบ้าน
ปันปัน
ยังไม่ตายเหรอ
เหลือสกิลแล้ว
เหลือสกิลแล้วตายแล้ว
เชื่อเอ้ยแม่ผม
เกิดหมอหน่อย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 
โอ้สามหมื่น
โดนพลังสอง
เดี๋ยวเราพี่ปอเดี๋ยววิ่งไปให้เดี๋ยววิ่งไปให้ผมอยู่ในป่า
เอาซี่กระโดดขึ้นหมาสิเอาอีกทีหนึ่งอ่าเรียบร้อยตาย
ดูมวยดูมวย
เขาไม่มัน
เฮ้ยอันดับสามแล้วนะอันดับสามแล้วนะ
มีลำดับครับ
โอ้โหกูยืนเอาแดงแป๊บเดียวกูโดนถีบหัวลงมาเลยเหรอวะเนี่ย
ธรรมดา
เหนื่อยวะ
ของไว้เป็นของปีศาจด้วย
อะไรนะอะไรนะพี่ท็อปพี่ท็อปว่าอะไรนะ
เหนื่อย
กระโดดขึ้นมาสิ
เอาหมอมาเกิดเลยตีกูอะตีกูหมอไปไหนหมดวะ
ต้องไปดูภาคเกมไหนไว้เนี่ยฮะวันเนี้ย
วันนี้ไม่มีบัฟจีเขา
เฮ้ยโอ้ยตีตายยากชิบหาย
เช้ากระเช้ากระเช้านอนไปดี
อย่าอย่าตีผมเดี๋ยวมันจะสะท้อนนะอย่าตีผม
อ๋อทีมโคตร
ดอกแรกหลบการฟ้า
พิษดิเฮีย
โอ้ยกดได้เดียว เอาตัวเข้าไปถูหน่อยสิ
ไอสัตว์สี่นาทีสี่นาทีนรกไหมเนี่ย
เออผมลากตัวมันอยู่ผมไปประมาณห้าตัวเมื่อกี้
สะท้อนมา
ไม่สะท้อนเลยแต่มันแต่มันก็ตีผมไม่ลงมันก็ไล่ตีอยู่นั่นอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเนี่ยตั้ง
นี่เรียบร้อยไปหนึ่งฝูง
บ้านบ้าน
ไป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 
ไม่ใส่แล้วช่วยตีปั้นหน่อย
เร็วตลอด
ไม่โกไล่กูสองตัวสามตัวไอ้เหี้ยไปมาแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยอย่าไล่กูได้ไหมกูขอร้อง
อุ้ยปักฟิดอย่านะเธออย่าทำฉัน
ปั้นตึกปั้นเกิดยัง
เกิดแล้ว
ปั้นตายแล้ว
ตายแล้ว
ยังไม่ตายเลยว่ะเอ้ยไม่ใช่
เจ๊แป้งยังไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าทามะยังไม่ตาย
เทพหำดำอยู่ในบ้านนะเทพหำดำอยู่ในบ้านนะ
อุ้ย
ตายแล้ว
ใครพักฉัน
อืมแม่งไม่ตายที
ของเธอนั่นแหละดีจังเลย
กลับมาเอามันหน่อยดิ
ขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง
แก้พี่หน่อย
มันเกิดแล้วนะ
เอาไม่ใช่จ่าวะ
ปั้นเกิดตีไปก่อน
ไม่ใช่
นี่กันกันอยู่ตอนนี้กันอยู่
ผมตีปั้นผมตีปั้นผมตีปั้นเกิดมาตีปั้นหน่อยเร็ว
เกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อย
ๆเกิดแล้วพี่ปอเกิดแล้วเกิดแล้ว
ลุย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 
สวยว่ะเบนซ์
สวยมากเลย
ทำดีมากเลยเบนซ์
โอ้ยสัตว์
สารเสพติดมีคือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ปั้นนี้แหละ
เชี่ยหมอนี่วิ่งมาตีเบนซ์ไอ้เหี้ยกูติดโบสิบสองไอ้สัตว์เอ้ย
ไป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 
ไปไปโถมโถมเลย
มันคือหมอแบ็คแบ็คอะไรเนี่ย
เออ
เออหมอไอ้ไงหมอไอ้หมัดไง
แบ็ค ไอ้หมีดำอ่ะ
โอ้ย
ออกไปซ้ายมีหมออยู่ประมาณหกตัว
ซ้ายซ้าย
กูเห็นแต่กูทำอะไรไม่ได้อะ
ลุยลุยลุย
มันแซงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ได้ได้อยู่ ได้อยู่สองนาทีเดี๋ยวเยอะเวลาเหลือเฟือ
โอ้ได้มานำมาเนี่ย
ช่างแม่ง
จะตีธรรมดาทำไมเนี่ยดา
ก็มันคนเยอะกว่าไอ้เหี้ยมันก็ต้องชนะเรื่องธรรมดาเลยว่ะ
อาเรียวอยู่ไหนวะหมอ
อยู่แล้ว
อยู่ในป่าไผ่เฮียมยังไม่ตายเลยเนี่ย
เหมือนกัน
ปั้นปั้นนะปั้นแต่ไม่
นะคะเอาบ้าน
เย็ดแม่หมอตีตาย
โดนแน่มึง
โดนแน่
เยี่ยมเอาสิอีกนิดนึง
บ้านเกิดแล้วนะทางซ้ายอ่ะ
กูโดนกูโดนรถก่อไอ้สัสเย้
กูก็ติดบวกสิบสองตายเมื่อกี้โดนหมอตีแล้วติดบวกสิบสองตาย
ธรรมดาเราไม่มี
โอ้ย สับปักปิดปักหลังเลย
ปั้น
มันไม่มีช็อตระเบิดไม่มีช็อตแบบสะท้อนสวยๆเลยอะ
ชนะไหมครับ
ปั้นยังไม่แตกยังยัง
ยัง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 
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ลำอยู่หกร้อย
ก็จะแตกแล้วอีกนิดนึง
มันเข้าบ้านกันเลย
แชร์จอยด้วย
ไอโพยิงกูตาย
ไม่แสงทำเธอทำฉันไม่ได้หรอก
นี่เขาเรียกฉลองแชมป์มะเนี่ย
หลังแชมป์เฮียไม่ชนะเลยสัตว์พูดก่อนซะแล้วไอ้เฮียจ้า
เยี่ยม
แชร์จอยด้วยหน่อยดิ
จะจบแล้วกิมเดี๋ยวเสียจังหวะน้อง
ไอ้เหี้ยตอนแรกมันก็ทันไหวเหี้ย
เอากู stream ให้
พอซื้อทีวีแล้วแม่งไม่ทันเลยว่ะ
แหม
อืมนอนไปดีอ่ะ
สวยเบนซ์สวย
โพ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 จะเกิดโพจะเกิด
ไม่เฮียหมอทุบกูอีกแล้ว
ไม่ต้องเกิดหมอก็ได้นะ ไม่ต้องเกิดหมอก็ได้
ไม่ไม่เกิดแล้ว
เออสะท้อนเข้าไป
หมอมันนอนไปดี
โอ้ผมว่าแล้วทำไมผมตายยายาชายผมหมด
นี่กูไม่ค่อยสะท้อนแบบช็อตแบบบึ้มบึ้มเลยอะ
ไอ้เหี้ยนำห้าร้อย
ไอ้เหี้ยชนะเฉยเหี้ย
ก็มา
ดีบอกว่าชนะพวกบัฟจีอีกอะไอสัตว์
เอามึงก็ได้มึงก็มีไม่มาเอาอ่ะ
อ๋อฝั่งธรรมะก็มีนี่ขนาดกูมากด นี่ขนาดกูมากดไว้ตอนนานาทีที่ยี่สิบมั้งเนี่ยกูลืมเนี่ยโคตรเงา
ผมเขาชอบ format formation นี้เลยว่ะไอ้เหี้ย
กูเหนื่อยอ่ะ
เรื่อง